I don't know who you are. I don't know what you want. I will look for you. I will find you. And I will kill you.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งและนี่คือสกู๊ปหนังกันนะครับหนังที่พูดนี้คือหนังม้ามืดที่ออกฉายในปี 2008 นะครับนั่นคือ Taken สู้ไม่รู้จักตาย Taken นั้นก็ต้องเป็นหนังที่เรียกว่านอกกระแสมากๆนะครับถึงแม้จะมีดารา Liam Neeson มาเล่นก็ตามแต่ปกติ Liam Neeson จะเป็นดาราสายดราม่าเนาะซึ่งเรียกว่าเป็นหนังฆ่าเวลาของ Liam Neeson นะครับ แต่ว่า จากหนังฆ่าเวลาที่ว่า มันกลับประสบความสำเร็จเกินคาดและทำให้ Liam Neeson เนี่ยกลายเป็นดาราแอคชั่นและที่เขาเนี่ยอายุเกือบจะ60แล้วนะครับในช่วงเวลานั้นซึ่งแม้คำวิจารณ์จาก Rotten Tomato เนี่ยอยู่ที่ 58% หรือไม่แต่ Metacritic เนี่ยคะแนนก็อยู่ที่ครึ่งๆนะครับ แต่ ทางด้านฝั่งคนดูเนี่ยดูเหมือนว่าจะชอบหนังนี้มากๆนะครับทั้งฝั่งคนดูของ Rotten Tomato เนี่ยที่ได้คะแนนถึง 85% ส่วน IMDb เนี่ยได้คะแนนถึง 7.8 เลยทีเดียว ซึ่งถือว่ามากสำหรับหนังแอคชั่นธรรมดาเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยนี่คือหนังแอคชั่นระดับยอดเยี่ยมเรื่องหนึ่งเลยนะซึ่งสำหรับผมเนี่ยนักวิจารณ์ดูโจมตีหนังหนักไปหน่อยอ่ะเพราะเขาเนี่ยมันต้องการให้หนังมีอะไรมากกว่าหนังลักพาตัวเนาะแต่สำหรับผมเนี่ย ถึงแม้พล็อตหนังมันจะ simple simple ยังไงเนี่ย แต่ถ้าผ่านการกำกับที่ดีบทที่ดีเนี่ยและหนังออกมาผลลัพธ์เนี่ยทั้งสนุกและมันตามที่หนังแอคชั่นควรจะเป็นเนี่ยผมว่ามันก็ประสบความสำเร็จพอนะครับซึ่งก็เกิดกระแสปากต่อปากขึ้นมาทำให้หนังทุนสร้าง 25 ล้านดอลลาร์เนี่ยก็เป็นหนังทุนปานกลางเนาะสามารถทำเงินถึง 226 ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็พ่วงด้วยภาคต่ออีก 2 ภาคซึ่งภาค 2 ผมก็เฉยๆแล้วก็ภาค 3 ที่บอกตรงว่าห่วยนะครับสำหรับผมนี่คือแบบผมไม่ชอบภาค 3ซะเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ ผมก็จะพูดถึงกันว่าทำไมหนัง Taken ถึงยอดเยี่ยมในมุมมองของผมนะนี่เป็นความรู้สึกของตัวของผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ โดยองค์ประกอบของหนัง Taken สำหรับผมเนี่ยผมจะแบ่งไว้ 4 ข้อด้วยกัน อย่างแรก การ set up ตัวละครหนังแอคชั่นทุกเรื่องนั้นยิ่งเป็นหนังภาคแรกเนี่ยก็ต้องมีการปูบทตัวละครปูตัวละครนำให้เรารู้ว่าเขาเป็นใคร เขาจะไปทำอะไรจนกระทั่งเกิดเรื่องที่ทำให้เกิดฉากแอคชั่นขึ้นนะครับซึ่งถือว่า Taken นั้นก็ทำออกมาได้ดีนะครับ อาจจะไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรมากแต่ก็ไม่ทำออกมาน่าเบื่อเนาะโดยเปิดมาก็ไม่ใช่ฉากบูนะครับ เราเจอเป็นเหมือนฉากครอบครัวของตัวละครไบรอันมิลส์นะครับสมัยตอนเขายังรักกับลูกกับเมียเนาะแต่พอการงาน CIA ของเขาเนี่ยทำให้เขาต้องเหมือนละทิ้งชีวิตครอบครัวไปนะครับแล้วดูเหมือนเขาจะเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไงเขาก็พยายามจะเหมือนคืนดีกับลูกสาวนะครับส่วนเมียเก่าเขาก็เลิกไปแล้วเนาะ ลูกสาวเขาก็ไปอยู่กับสามีใหม่ของแม่ของเธอนะครับ เราเจอว่าตัว Liam Neeson เนี่ยเขาปูมาให้เหมือนนักแสดงดราม่าเหมือนคือดูเหมือนหนังช่วงแรกเนี่ยเหมือนไม่ได้ปูเป็นหนังแอคชั่นนะมาดูเป็นหนังดราม่าที่แบบพ่ออยากคืนดีกับลูกสาวนะครับอย่างที่บอกเขาทำออกมาได้ดีไม่น่าเบื่อนะครับเราเห็นว่าครอบครัวใหม่ของตัวลูกเนี่ยก็ดูรวยกว่า Liam Neeson เยอะนะครับส่วนตัวไบรอันมิลเนี่ยก็แค่เก็บรูปความทรงจำของลูกสาวนะครับถึงขนาดละทิ้งงานทั้งหมดในงาน CIA เนี่ยเพื่อมาอยู่ดูลูกสาวแม้จะดูอยู่ห่างก็ตามนะครับแต่แน่นอนนี่คือหนังแอคชั่นและพระเอกนั้นไม่ใช่คนธรรมดาไม่ใช่ CIA ธรรมดานะครับดังนั้นต้องมีฉากโชว์สักอย่างให้จะไม่รู้ว่าเฮ้ย พระเอกคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดา อย่างฉากเพื่อน CIA ของเลียมนีสันเนี่ยก็มานัดปาร์ตี้กันเนาะจนกระทั่งเพื่อนเขาเนี่ยให้เลียมนีสันเนี่ยรับงานบริการนะครับบริการกับนักร้องคนหนึ่งซึ่งถึงแม้ฉากแอคชั่นจะดูไม่เหมือนฉากแอคชั่นหรือว่ามันค่อนข้างเร็วแต่ด้วยความรวดเร็วนี่แหละทำให้เราเห็นถึง skill ของตัวไบรอันมิลส์นะครับแน่นอนเขาปูด้วยว่าลูกสาวของไบรอันมิลเนี่ยเป็นนักร้องไงเขาก็ไปปรึกษากับนักร้องเขาเป็นบริการซึ่งดูเหมือนนักร้องเนี่ยถึงแม้เธอจะร้องเพลงอยู่แต่เธอก็เหมือนไม่อยากแนะนำให้ลูกสาวของพระเอกมาเป็นนักร้องนะครับ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะสำหรับนักร้องกับบอดี้การ์ดนะครับจนกระทั่งหลังจากเธอร้องเพลงเสร็จเนี่ยก็เกิดการชุลมุนขึ้นนะครับตัวลิมสันก็ทำที่บริการจนกระทั่งมีใครบางคนน่าจะเป็น stalker พยายามจะทำร้ายนักร้องนะครับเราเจอว่า skill ของลิมสันนั้นเก่งแค่ไหนนะครับถึงมันจะแป๊บเดียวก็ตาม แต่ด้วยเทคนิคของหนังเนี่ยการตัดต่อแบบฉับไวไม่ quick cut จนมองไม่รู้เรื่อง รวมถึงเลมิสันที่บู๊เองเกือบทั้งหมดนะครับก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ย CIA คนนี้อดีต CIA คนนี้ไม่ธรรมดานะครับก็ปูมาแล้วต่อมาก็ยังคงอยู่กับดราม่านะครับเพราะดูเหมือนลูกสาวเขาเนี่ยอยากไปฝรั่งเศส ไปต่างประเทศนะครับตอนแรกป๋าเลียมก็ไม่ยอมนะครับ แต่แหละเพราะลูกสาวนะครับโดยตั้งเงื่อนไขว่าต้องโทรมาตอนถึงไปปารีสเนาะจนกระทั่งลูกสาวกับเพื่อนเนี่ยไปเจอผู้ชายคนนึงที่เหมือนชวนนั่งแท็กซี่ไปยังบ้านพักของเพื่อนลูกสาวนะครับและนอนสิเขาปูมาตลอดความสัมพันธ์ระหว่างไบรอันมิลกับลูกสาวความเก่งกาจของอดีต CIA นี้ ก็จะเฉิดฉายนะครับ เมื่อมีใครบางคนเนี่ยพยายามลักพาตัวลูกสาวแล้วก็เพื่อนของเขาซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เลียมนีสันโทรพอดีไง แน่นอนเขาเป็นอดีต CIA เขารู้แหละว่าจะเกิดเรื่องกับลูกสาวนะครับเขาใจเย็นเขาไม่ได้แบบโวยวายเนาะเขาเตรียมอัดเสียงโทรศัพท์ไว้แล้วบอกลูกสาวใจเย็นนะครับพอรู้ว่าไงลูกสาวเขาต้องถูกลักพาตัวแน่นอนเขาต้องพยายามเก็บข้อมูลให้มากที่สุดนะครับ ทั้งเสียงคนร้ายนะครับ แน่นอนว่าลูกสาวก็ถูกลักพาตัวเนาะ แต่นั่นมาสู่ฉาก iconic ในตำนานนะครับแล้วมาถึงฉากนี้ผมก็ขอไปข้อที่2แล้วกันว่าทำไมหนังนี้ถึงเยี่ยมการแสดงของเลียมนีสันอย่างผมเกริ่นไปต้นคลิปนะครับเลียมนีสันเป็นนักแสดงสายดราม่าเขาไม่เคยถูกมองเป็นดาราแอคชั่นมาก่อนทั้งที่เขาเคยผ่านแอคชั่นมาหลายเรื่อง ทั้งหนังDarkman Rob Roy Star Wars Episode 1 Batman Begins แต่พวกนี้ส่วนใหญ่อะอย่าง Rob Roy เนี่ยถึงแม้จะดูเป็นตัวละครนำแต่มันเป็นหนังแนวย้อนยุคแบบฟันดาบเนาะแถมหนังออกมาทางดราม่ามากกว่าด้วย ส่วน Star Wars Episode 1 ถึงแม้จะเป็นหนังไซไฟแอคชั่นมีฉากบู๊ lightsaber แต่ป๋าเลียมไม่ใช่ตัวละครเอกพระเอกไงเขาเป็นอาจารย์แถมตายตอนจบด้วยนะครับเขาก็ยังไม่ถูกมองว่าเป็นตัวละครแบบพระเอกแอคชั่นเท่าไหร่เพราะเขาไม่ใช่พระเอก ส่วน Batman Begins เขาเป็นตัวร้ายถึงแม้จะมีฉากบู๊กับแบทแมนก็ตามแต่ด้วยความที่ พูดตามตรงว่าถึงแม้ Batman Begins จะยอดเยี่ยมแค่ไหนผมชอบมาก แต่โนแลนยัง ยังใหม่เรื่องหนังแอคชั่นทำให้หนังเนี่ยค่อนข้าง quick cut ดูเร็วไปหน่อยแล้วก็ การกำกับฉากต่อสู้ยังธรรมดาอยู่นะครับยังไม่ได้หวือหวาอะไรมากทำให้ไม่ค่อยมีใครมองเลียม นีสันว่าเป็น ดาราหนังบู๊มาก่อนและพอมาแกมาโผล่หนังบู๊ที่มีเนื้อเรื่องและมีความสัมพันธ์ระหว่างแกกับลูกสาวเนี่ย ทำให้แกเนี่ยได้โชว์สปิริตการแสดงมากกว่าดาราหนังบู๊หลายๆคนนะครับเพิ่มตัวว่าดาราหนังแอคชั่นแบบแอคชั่น pure ๆหลายคนเนี่ยแน่นอนการแสดงด้วยความที่บทหนังนี่แหละว่าหนังอาจจะไม่มีปูให้เขาแสดงอารมณ์มากเนาะ อย่างดาราในอดีตอย่าง ซิลเวสเตอร์ สตาโลนจริงอยู่เขาแจ้งเกิดจากหนังล็อกกี้เป็นหนังดราม่าชิงออสการ์ด้วย แต่พอเป็นหนังแอคชั่นเนี่ยส่วนใหญ่บทก็แกบู๊อย่างเดียวนะครับจะมีแบบ emotion หน่อยอย่าง First Blood แรมโบ้ภาคแรก แกร้องไห้แบบนั้นแต่พอเป็นแรมโบ้ภาคหลังเนี่ยก็กลายเป็นแบบบู๊ล้างผลาญนะครับยิ่งอาโนยิ่งแล้วใหญ่นะครับและแน่นอนเคียนูรีฟด้วยถึงแม้แกจะเป็นดาราที่แสนดีแค่ไหนก็ตามแต่เขาก็มักจะ ถูกติในแง่ของการแสดงไง เพราะเขาเนี่ยแสดงไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับเขาเองก็ชิงราซี่หลายครั้งอยู่เหมือนกัน แต่แน่นอนเหมือนตัวเคียนูรีฟเขาก็รู้ดีไงทำให้เขาเนี่ยเน้นทางด้าน stunt มากกว่าทำให้เขาเนี่ยโชว์ stunt ตัวเองหลายฉากไงทั้ง Speed The Matrix และแน่นอนจอห์นวิก ซึ่งจอห์นวิกเองก็มีการโชว์ฉาก emotion ของเคียนูรีฟที่หลายคนเห็นว่านี่คือการแสดงดีที่สุดของเคียนูรีฟเลยก็ได้นะในจอห์นวิกในช่วงแรกที่เขาได้หมามาเนาะอ่ะกลับมาที่เลียมนีสันต่ออย่างที่บอกไปเขาเป็นดาราหนังดราม่าทำให้ฉากที่แบบฉากต้นเรื่องเอยฉากลูกสาวเอยเนี่ย เราเห็นถึงสีหน้าการแสดงของเขา ที่ทำให้หนังเนี่ยมีเลือดเนื้อมากกว่าหนังแอคชั่นทั่วไปนะครับ ทั้งที่พล็อตของหนังเนี่ยแม่งเหมือนคอมมานโดเลย คอมมานโดคือหนังปี 1985 ที่อาร์โนเล่นพล็อตคล้ายๆกันคือลูกสาวถูกลักพาตัวไป อาร์โนก็จับอาวุธนะครับแบกปืนใหญ่บุกคนเดียวไปถล่มกองทหารนับ10นะครับเกือบ100คนแต่ก็ไม่บอกคอมมานโดแย่นะผมชอบด้วยเพราะนี่คือเหมือนน่าจะเป็นต้นแบบของหนังแนวยุค 80 น่ะบูล้างผลาญฆ่ามาคนเดียวถล่มทั้งแก๊ง แต่ Taken เนี่ยเลียม นีสันได้เพิ่มชีวิตให้กับตัวละครและหนังนะครับอย่างฉายตำนานและลูกสาวถูกลักพาตัวนะครับ เราเจอว่าสีหน้าแกเนี่ยเกือบจะเหมือนจะร้องไห้อะ แน่นอนในเบื้องหลังเนี่ยไม่มีเสียงในโทรศัพท์หรอกเขาให้แม็กกี้เกรซเนี่ยดาราเล่นเป็นลูกเนี่ยอยู่หลังกล้องแล้วก็ส่งเสียงเหมือนในบทนั่นแหละ ให้เลียม นีสันเนี่ยแสดงอารมณ์ได้เนาะว่าแบบเกิดอะไรขึ้นนะครับแน่นอนพอรู้ว่ามีคนร้ายเนี่ยอยู่ในปลายสายก็พูดน้ำเสียงแบบเข้มๆเหมือนแบบข่มขู่ฝ่ายตรงข้ามเลยทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายเสียเปรียบเฮ้ยลูกสาวจะพาตัวไปอ่ะคนปกติแบบเฮ้ยส่งลูกสาวมายอมจ่ายนี่นั่นเลียม นีสันไม่เขาเป็นอดีต CIA เขาใจเย็นเขาพยายามเก็บข้อมูลจากคนร้าย เขาเลยขู่เลยคือไม่รู้คนร้ายรู้จักมันหรือเปล่านะแต่ก็ขู่เลยว่าฉันไม่มีเงินเว้ยแต่ฉันเก่งฉันมีฝีมือถ้าแกปล่อยสาวฉันไปฉันจะไม่ตามล่าแก แต่ทำไมฉันตามล่าแกฉันจะฆ่าแกแบบนั้นนะครับจากสีหน้าที่เหมือนร้องไห้เมื่อกี้ กลายเป็นสีหน้าที่เหมือนเข้มๆไงและพอคนร้ายบอกว่าโชคดีเนี่ยสีหน้าแกก็กลับไปเศร้าอีกครั้งนะครับเพราะแกก็รู้ว่ามีความเสี่ยงที่ลูกสาวเขาอาจจะไม่กลับมาไง นี่คือจุดหนึ่งที่ผมชอบหนัง Taken นะครับ และต่อมาอย่างที่ 3 บทและฉากแอคชั่น ผมรวม2อย่างไว้อย่างเดียวกัน เพราะตรงๆฉากแอคชั่นหนัง Taken เนี่ยไม่ได้หวือหวาเหมือนจอห์นวิกหรือ Red Redemption คือไม่ได้โชว์พระเอกลุย stunt ตัวเองทั้งหมดนะครับ หรือไม่ได้โชว์แบบกล้องนิ่งๆหรือแบบเคียนูรีฟแบบ ยิง headshot หรือแบบกังฟูเนาะหนังนี้ก็เป็นแอคชั่นทั่วๆไปปัจจุบันคือมีการ quick cut handheld นะครับมุมกล้องสั่นๆหน่อย แต่น็อตเลมิสันแกก็ฝึกไปฝึกเอง จนทำให้แกเนี่ยบู๊ในหนังประมาณ 80% เนาะคือไม่ได้บู๊ทั้งหมด แต่หนังก็คงใช้การ quick cut ซึ่งถือว่าทำมาได้โอเค ไม่ได้มึนหัว ไม่ได้ดูไม่รู้เรื่อง เหมือนกับหนัง Taken ภาคหลังๆ ที่ดูไม่รู้เรื่อง และดูปวดหัวมากนะครับ แต่แน่นอนถ้าเกิดมีแค่ฉากแอคชั่น quick cut ธรรมดาธรรมดาเนี่ยเจสันบอร์นทำได้ดีกว่าเยอะอยู่แล้วเนาะ อะไรทำให้ Taken เนี่ยมันดูยอดเยี่ยมแบบของมันบทด้วย ใช่เพราะเรื่องมันก็อย่างที่บอกมันเหมือนคอมมานโด แต่คราวนี้ ด้วยความที่พล็อตมา simple เนี่ยเขาต้องเพิ่ม ให้ฉากแอคชั่นเนี่ยมันมีความฉลาดของฉากแอคชั่นนั่นคือบท เพิ่มบทเข้าไปนั่นคืออย่างที่เห็นไบรอันมิลเป็น CIA เก่าเขาฉลาดเราเจอว่าตัวลูกสาวถูกพาตัวเนี่ยเขาบันทึกเสียงเอาไว้ พอได้ข้อมูลพอสมควรแล้วก็ส่งข้อมูลไปให้เพื่อน CIA เนี่ยไปสอบถามว่าไอ้ฝั่งนู้นเป็นใครคนลักพาตัวเนี่ย มาโคจะโทโพย่าลักพาตัวหญิงไปขายบริการเนาะและไอ้เสียง good luck โชคดีเนี่ยเลมิสันก็จำพยายามจำไงจำเสียงให้ได้นะครับทั้งที่ไม่รู้ว่าไอ้มาโคจะโทโพย่าเป็นใครเขาเริ่มจากเสียง แล้วข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับองค์กรมาโคโรชาอะไรของเขาเนี่ยแหละเรียกว่าเขาเริ่มแค่เกือบจากศูนย์นะซึ่งระหว่างทางเนี่ยเรายังไม่เห็นฉากแอคชั่นเราเห็นการสืบ นี่ไม่ใช่แอคชั่นที่แบบตัวเอกไปเจอเบาะแสแบบ simple simple เนาะด้วยจังหวะการเล่าเรื่องการตัดต่อเนี่ย เราจะเห็นไบรอันมิลเนี่ยไปยังที่เกิดเหตุลูกสาวไงเก็บข้อมูลว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แม้มันจะดูเบอร์หน่อยก็เถอะที่แบบตัวร้ายถ่ายรูปเอาไว้แล้วตัวเองไปสะท้อนในกระจกนะครับแต่มันก็พออิงจากความเป็นจริงบ้างนะครับ ไม่ผมภาคสอนหนูคิดว่ามันเวอร์อยู่นะอย่างฉากที่ป๋าเลียมถูกจับไว้ในรถปิดหน้าปิดตาแต่แกแบบฟังจากเสียงรอบข้างแล้วก็จังหวะการเลี้ยวไงนี่มันหลงวิเท่งสามจะชัดตอนที่ร้องเพลงบัวลอยไปตามหาพี่โยเย่ไง แล้วฉากแอคชั่นแรกก็จะเห็นว่าเขาไปบู๊ที่สนามบินนะครับเราจะเห็นจังหวะการสับที่ทำให้ผมนึกถึงการสับของสตีเวนซีเกิลนะครับ แต่ฝั่งนั้นเขาโชว์ลีลามากกว่าไงอันนี้ดูแบบสู้แบบดิบๆหน่อยนะครับ ซึ่งต่อมาก็ต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของเขาเพื่อนเก่าเขาที่อยู่ปารีสนะครับซึ่งปัจจุบันทำงานนั่งโต๊ะไปแล้วนะครับเป็นเกี่ยวข้องกับตำรวจเนาะ เคยรู้ว่าไอ้องค์กรเนี่ยองค์กรค้ามนุษย์เนี่ยทำมานานแล้วในฝรั่งเศสนะครับแน่นอนชองคลอสคนนี้ไอ้ตำรวจคนเนี้ยก็เหมือนมีความอะไรบางอย่างไงเขาเหมือนพยายามจะจับตัวเลียมนีสันที่เขามาช่วยลูกสาวนะครับป่าเลียมก็สืบต่อเลยเริ่มต้นจากโสเภณีนี่แหละซึ่งหนังมันมีความเป็นกึ่งสายลับด้วยไงแกปลอมเป็นคนซื้อบริการนะครับแอบติดเครื่องดักฟังว่าจุดที่แบบผู้คนจะไปซื้อบริการลับๆเนี่ยที่แบบผิดกฎหมายเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับแกก็ตามหาลูกสาวซึ่งยังหาไม่เจอไงแต่เจอคนที่สวมชุดลูกสาวอยู่ก็เลยไปช่วยแล้วเกิดฉากต่อสู้ขึ้น ซึ่งก็ทำมาได้สนุกนะครับ มีฉากรถไล่ล่าก็ถือมาได้ไม่แย่อาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ก็โอเคนะครับและที่บอกการแสดงของ Liam Neeson ช่วยได้มากอย่างตอนที่ช่วยผู้หญิงคนนึงเนี่ย เราเจอว่าแกก็แบบ เศร้าอ่ะเพราะว่าลูกสาวคือลูกสาวถูกไม่ค้าบริการเนี่ยคนเป็นพ่อคนรู้สึกยังไงเนาะเหลือช็อตที่แบบไอชองคลอนเนี่ยติดต่อมาเหมือนให้ Liam Neeson มอบตัวไงจะส่งกลับประเทศเอาลูกสาวล่ะก็มีการหลอกล่อไงใช้วิทยุต่อจากโทรศัพท์นะครับ เนี่ยมันดูฉลาดเนี่ยตัวละครเอกมันทำให้รู้พระเอกเนี่ยโอ้โหแม่งเก่งนะครับแม่ง badass มากและตอนฉากถือว่าเป็นฉาก iconic เหมือนกันนะครับตอนที่แกจดอะไรบางอย่างไว้ในดิกชันนารีของภาษาอัลบาเนียนเนี่ยแกก็เดินทางไปยังสถานที่ที่ผู้หญิงที่แกช่วยไว้บอกไงว่า มีการขายบริการอยู่นะครับ
She was nice.
I know. She's my daughter.
แกปลอมตัวเป็นตำรวจนะครับโดยเอาบัตรของชองคลอสมาติดนะครับเนี่ยมีความเป็นหนังสายลับนะครับ
I push one button and 30 agents will be here before you have time to scratch your worthless balls. Now stop jerking around before I close you down for wasting my time.
แกก็พยายามฟังเสียงทุกคนก็เสียงแกเนี่ยคุ้นไหมเป็นคนชื่อมาโคหรือเปล่านะครับจนเหลือคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้พูดอะไรเลยไง ถึงแม้จะเหลือคนเดียวแต่ Liam Neeson ก็ไม่ได้โดนสรุปไงเขาก็เอาไอ้ที่จดไว้เมื่อกี้ให้คนอื่นอ่านไงว่ามันพูดว่าอะไรแปลว่าอะไรไงเขาแปลให้ตีเนียนว่าเอ้ยมีคนส่งข้อความนี้มาภาษาอัลบาเนียนแปลให้หน่อย จนกระทั่งไอ้คนสุดท้ายเนี่ยพูดคำว่า good luck นะครับนั่นแหละโดนหลอกล่อแล้วฉากนี้ที่แบบ มันโคตร epic โคตร peak อะ ตอนที่เบลลามี่บอกว่าจำฉันไม่ได้สิเนี่ยมันผสมผสานระหว่างบทกับฉากแอคชั่นนะครับเพื่อให้เกิดฉากแอคชั่นขึ้นมา
You don't remember me. We spoke on the phone 2 days ago. I told you I would find you.
เรื่องฉากต่อสู้ที่แบบ Liam Neeson แกล้งตายเนาะฉากต่อสู้ในฉากเนี่ยมันสั้นมากเลยนะ ในความที่บทมันปูมาดีไงมีการปูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำให้ฉากแอคชั่นสั้นเนี่ยทำออกมาได้ยอดเยี่ยมนะครับในมุมมองของผมเนาะและนอนบทเขาปูให้ตัวละคร Liam Neeson เนี่ยบลัดมิลเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวทำให้เขาเนี่ย ไม่ได้เป็นฮีโร่จ๋า เขาทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตามนะครับอย่างตอนฆ่ามาโคเนี่ยนี่ก็ไม่เท่าไหร่ไงเพราะมันบอกเองว่ามันจะฆ่ามาโคในช่วงแรกนะครับ แต่ตอนที่แกได้รับรู้ว่าชองคลอสเพื่อนเก่าเขาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าผู้หญิงด้วยนะครับ แกก็ตีเนียนเข้าไปหาครอบครัวเขาเลยไง แล้วเราเจอว่าเขาไม่ปราณีนะเขาไม่ได้ขู่นะเขายิงแขนภรรยาของชองคลอส
It's a flesh wound.
เพื่อบอกความจริงว่าใครขายลูกเข้าไปนะครับ
But if you don't get me what I need, the last thing you'll see before I make your children orphans is the bullet I put between her eyes.
และสุดท้าย สิ่งที่ทำให้หนังเนี่ยโดดเด่นอย่างนึงก็คือความสะใจหนังแอคชั่นหลายเรื่องมีตัวร้ายที่เก่งๆสู้กับพระเอก อย่างสูสีใช่ไหม ไอ้นั่นก็เป็นหนังแนวหนึ่งที่แบบพระเอกจะดีได้ตัวร้ายก็ต้องดีด้วยนะครับ Taken ตัวร้ายก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมเลยขนาดนั้นเหมือนกับจอห์นวิก แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า Taken เนี่ยมีความสะใจมากกว่าจอห์นวิกคือสถานะของตัวร้าย อย่างจอห์นวิกก็สะใจแหละที่ตัวร้ายมันไปฆ่าหมาของจอห์นวิกขโมยรถเนาะตอนท้ายแล้วก็ฆ่ามันได้ จบได้สะใจนะครับแม่งฆ่าหมาจอห์นวิกแต่ตัวละครอื่นที่จอห์นวิกฆ่าก็เป็นนักฆ่าเหมือนกันไงเพื่อนร่วมอาชีพเหมือนกันเขาไม่ได้มีปัญหาจอห์นวิกแต่แรกพอจอห์นวิกฆ่าพวกนั้นไปเราก็ไม่รู้สึกอะไรไงเรารู้สึกแค่ว่าโอ้โหจอห์นวิกแม่งเก่งแต่ว่าท่ากันฟูเนาะ แต่กรณีของ Taken เนี่ยคนที่เจสันไปฆ่าเนี่ยพวกนี้คือกลุ่มค้ามนุษย์ค้าผู้หญิง มันทำให้เหมือนเรามี emotion ด้วยว่าไอ้พวกนี้แม่งสารเลวเว้ยเรมิสันร้านมิวจะฆ่ามันทีที่ไอ้แบบนั้นนะครับทำให้การฆ่าแต่ครั้งเรมิสันเนี่ย มันสะใจลึกๆอะในมุมมองของผมนะครับทั้งมาโคจากโทโพย่าที่โดนเรมิสันทรมานนะครับที่แบบว่าฉันเชื่อแกแต่มันช่วยแกไม่ได้มันสะใจไงถึงแม้อาจจะรู้สึกแบบตะขิดตะขวงใจตอนที่แกยิงเมียของชองคอตก็ตามอะ
I believe you, but it's not gonna save you. I'm more concerned about my daughter and less concerned about your goddamn desk. Please apologize to your wife for me.
แต่ช็อตที่ผมสะใจที่สุดคือตอนไปเจอเซนแคลร์นะครับคนที่ซื้อลูกสาวของเรมิสันมาประมูลน่ะเราเจอว่าตัวละครเนี่ยถึงแม้เขาไม่ถูกปูเหมือนมาโคเขาถูกพูดถึงในช่วงหลังเองแต่พอเราเห็นเขาพูดกับเรมิสันเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าไอ้หมอนี่แม่งชั่วมากนะครับแบบ จะฆ่ามันไงมาสะใจดีนะครับ ตอนที่มันจับตัวเรมิสันไปอ่ะ แล้วบอกว่านี่มันแค่ธุรกิจฉันก็มีลูกเหมือนกันแต่นี่มันธุรกิจอะไรแบบนั้นนะครับ
See, I'm a father myself. I have two sons and a daughter. This is a business. This business, you have no refunds, no returns, no discounts, no buybacks. All sales are final.
แน่นอนเขาไม่ฆ่าเรมิสันทีไงเขาไว้ลูกน้องรัดคอไงเพราะว่านี่มันอยู่ในงานประมูลไงถ้าเสียงปืนยังมาไปรบกวนแขกเนาะ แต่เรมิสันก็สามารถหนีรอดมาได้นะครับแล้วก็ฆ่าแก๊งลูกน้องตายหาเรียบหมดเลยจนเหลือไอ้เซนแคลร์นี่แหละเซนแคลร์ที่พยายามหนีก็โดนยิงนะครับเรมิสันก็ถามว่าลูกอยู่ไหน เซนแคลร์ก็พยายามเหมือนแบบไม่ยอมบอกจนทั้งยอมบอกไงว่าอยู่ที่ท่าเรือนะครับและก่อนที่ท้ายว่า แบบมีเหตุผลหน่อยสินี่มันแค่เรื่องธุรกิจนะครับ แน่นอน one-liner ของเรมิสัน It's all personal to me
It was all business. It wasn't personal.
It was all personal to me.
แต่ฉันแค้นแกส่วนตัวเนี่ยคือมันสะใจอ่ะที่แบบคนแบบเนี้ย คือทั้งที่มันก็มีครอบครัวมีลูกสาวตามที่มันบอกนะมีลูกเหมือนเรมิสันเนี่ย แต่เขากลับมองชีวิตลูกสาวอื่นเหมือนแบบเป็นธุรกิจนะเนาะเป็นของขายเนาะ เนี่ยมันทำให้รู้สึกสะใจนะครับและแน่นอนคนที่ซื้อลูกสาวไปเป็น ชิปในเรื่องเขาบอกว่าชิปผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะแต่ดูเหมือนจะเป็นผู้อิทธิพลนะครับเรมิสันก็ไปสู้จากการคนบนเรือจนเกือบเกลี้ยงนะครับจนเหลือตัวร้ายเนี่ย บอสเนี่ยแน่นอนว่าเขาไม่ใช่นักสู้หรอกเขาเป็น คนมีอำนาจเฉยๆไงดังนั้นเราคงไม่คาดหวังว่าเราสู้กับ เขาแบบสูสีเนาะแต่เราเจอว่าเขาใช้มีดเนี่ย จับลูกสาวเป็นตัวประกันนะครับ แน่นอนเลยมิสันไม่พูดต่อรองเลยนะครับเขาจับจังหวะเลียงยิงหัวตายห่าเลยนะครับเนี่ยมันคือความสะใจ
We get
และมันก็สมเหตุสมผลด้วยเพราะว่าตัวร้ายเนี่ย ไม่ได้มีปืนก็ใช้มีดแถมระยะห่างหัวลูกสาวเขาเนี่ยมันห่างพอที่จะมีสันที่เขาเป็น CIA จะสามารถเล็งยิงได้อย่างแม่นยำนะครับและเขาก็สามารถช่วยลูกสาวได้แถมตอนจบยังมีการสานต่อจากสิ่งที่ปูไว้ไงก็คือพอช่วยลูกสาวจบแล้วเนี่ย เขาพาลูกสาวเนี่ยไปหานักร้องที่ตอนต้นเรื่องนักร้องเนี่ยพอถูก Liam Neeson ช่วยเนี่ยคือเหมือนแบบอ่ะจะเหมือนช่วยแนะนำลูกสาวไงเรื่องฝึกการร้องเพลงอะเนาะซึ่งก็ไม่ถูกพูดถึงเลยในหนัง2กับ3นะครับไอ้เรื่องนักร้องเนี่ย ไอ้เรื่องลูกสาวร้องเพลงเนี่ยไม่ถูกพูดถึงเลยนะครับนะว่า Taken เนี่ยเป็นหนังแอคชั่นที่ทำได้แค่รอบเดียวอ่ะจึงอยู่มีหนังอีก2ภาคตามมาแต่ Taken ชื่อเรื่องก็บอกอยู่คือถูกพาตัวไปถูกนำไป มันคือพล็อตหนังลักพาตัวและการที่จะเกิดการลักพาตัวซ้ำซ้อนในครอบครัวเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่ดีอยู่แล้วไงคือแค่ชื่อเรื่องกับพล็อตหนังเนี่ยมันเกิดขึ้นแค่เดียวก็พอแล้วไงภาค2แบบเอ้าโดนลักพาตัวอีกแล้วคราวนี้เป็นตัวเลียมกับตัวเมียนะครับและยิ่งภาค3นี่คือ มันไม่ใช่พล็อตลักพาตัวที่ซ้ำอ่ะมันเป็นการลักพาตัวแค่ช่วงแรกแล้วเมียก็ตายนะครับพล็อตแม่งเหมือน The Fugitive โคตรๆอ่ะแต่เป็น Fugitive ที่แบบโดนเหยียบย่ำย่ำยีนะครับเพราะถ้าเกิด Taken ภาคแรกคือการนำพล็อตหนังแบบคอมมานโดเนี่ยมาเพิ่มหัวใจให้มันเพิ่มชีวิตให้มัน Taken 3คือการนำพล็อตหนังของ The Fugitive มาย่ำยี อะไรแบบนั้นเลยนะครับแล้วนี่คือผลที่ทำให้หนัง Taken ยอดเยี่ยมในมุมมองของผมนะครับและท่านผู้ชมคิดเห็นไงกันหนังเรื่องนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ จาก Art Talkative ทางกอซิลล่าเอยลูบี้เอยแปซิฟิกเอยโดราเอมอนเพียเตอร์เทอร์มินเตอร์คอมมาเคอร์ไซยาสุนพันและอาจจะมีซุกเกี่ยวกับวิจารณ์หนังหรือแบบพูดคุยเกี่ยวกับหนังแบบนี้นะครับ ก็ติดตามได้นะครับผมมี Facebook Fanpage ตัวเคยทานและมาทำในเฟซได้ในทูไม่สตอบเท่าไหร่สำหรับวันนี้กับตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ